สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอ๋อยากมาเชิญทุกท่านได้มาเป็นคู่ค้ากับกรุงไทยแอกซ่านะคะ กรุงไทยแอกซ่าเปรียบแล้วก็เหมือนกับธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ ที่มีทั้งสินค้าและบริการให้กับฝ่ายขายนะคะ หมายถึงยังไงถึงเรียกว่าธุรกิจแฟรนไชส์อย่างแรกคือบริษัทจะทำการตลาดให้กับฝ่ายขายอย่างสม่ำเสมอ ฝ่ายขายเองก็จะได้รับความรู้โดยที่บริษัทจะเป็นคนมาฝึกอบรมให้จากวิทยากรมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ ระบบการฝึกอบรมก็มีขั้นตอนนะคะ มีความเป็นมืออาชีพ สามารถทำให้เราเรียนรู้งานได้ง่ายสะดวกนะคะ มีทั้งการเรียนแบบออฟไลน์และออนไลน์นะคะ เรื่องต่อมาก็คือจะมีเรื่องของ sales promotion หมายถึงการส่งเสริมการขายค่ะ ที่กรุงไทยแอกซ่ามีการส่งเสริมการขายทั้งรายเดือนนะคะ แล้วก็รายปีนะคะ แล้วก็เป็นแบบเฉพาะกิจ 3 เดือน 6 เดือนก็มีนะคะ ให้กับฝ่ายขาย มีสินค้าที่เป็นสินค้าการประกันชีวิตที่ครบวงจรทั้งเรื่องของความคุ้มครอง เก็บออม แล้วก็สวัสดิการนะคะ ที่สำคัญจะมีทีมสนับสนุนฝ่ายขายเป็นทีม sales support นะคะ ทั้งสำนักงาน ทั้งพี่เลี้ยง ทั้งผู้จัดการนะคะ จะดูแลตัวแทนนะคะของกรุงไทยแอกซ่าเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีระบบบริการหลังการขายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ เราเพียงมีหน้าที่มาเรียนรู้ศึกษานะคะ และก็เป็นผู้ประกอบการให้กับกรุงไทยแอกซ่าเพื่อนำเสนอแผนการทำงานนะคะ ผลิตภัณฑ์การประกันให้กับลูกค้าและผู้มุ่งหวังค่ะ นี่แหละค่ะธุรกิจแฟรนไชส์ของกรุงไทยแอกซ่าถ้าท่านใดสนใจจะมาร่วมธุรกิจกับทีมพี่เอ๋เชิญได้เลยนะคะ พี่เอ๋ยินดีค่ะ